<laughs>
เผ็ดปะ ไม่เผ็ดใช่ปะ
แบ่งข้าวไว้ให้แสนดีนิดนึงก็ได้
แสนดีน้ำพริกนี้อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย โอเค
แสนดีกินทุกวันเลยเนาะ
กระปุกละกี่ขีดถ้าเกิดเป็นดั้งเดิมนะคะ ดั้งเดิม 315 ถึง 320 กรัมนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นปลาแห้งกระปุกละ 350 กรัมค่ะพี่ๆ
130 50หรอ
350
330
130
ปลาแห้งอะนะ
อืม
อ๋อ 330 กรัมนะคะ
จริงๆแล้วสองอันเนี้ยไม่ต่างกันหรอกน้ำหนักอะ
ฮะ
แต่มันใส่ปลาไง มันก็เลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปหน่อย คุณแม่ทำน้ำพริกเพิ่มด่วนนั่นน่ะสิคะ พอดีแม่คุณเข้ากรุงเทพค่ะ
พอแล้วลูก
เออ
วันนี้เดี๋ยวต้องกินนม
เดี๋ยวถ้าเกิดหมดต้องกลับไปตำเพิ่มนะคะ
ตอนนี้แม่คุณหิ้วมาเท่าไหร่หิ้วมานิดเดียว
วันนี้ไม่เผ็ด
หิ้วมานิดเดียว
วันนี้ไม่เผ็ด
อ่ะจริงเหรอ
แกง
พ่อพ่อยังบอกเผ็ดเลย
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
<laughs>
<laughs> ถ้าเผ็ดเบิร์นจะหน้าแดง
อันนี้แกงไม่เกี่ยวกับที่ขายนะ อันนี้แกง
อันนี้ไม่เกี่ยว
นะ
เพราะว่า อันนี้เป็น
น้ำมันหรือเปล่าน้ำมันเผ็ด
อาจจะไม่โดนน้ำมัน
เออน้
จ๋า
นะลูก
สวัสดีอยากกินด้วยอะดิ สวัสดีนะคะ แม่ค้าอุ้ยขอบคุณพี่ๆที่ออเดอร์กันเข้ามานะคะ
ตอนนี้เรื่องขนมไทยดี
สั่งเลยคลิกๆนะคะ
ำอ่ะพ่อขนม
ขอหนึ่งชิ้นค่ะ
ตื่นมาก็คลิกๆ อยากให้พี่ๆได้ลองกินกัน เพราะว่าเป็นรสชาติดั้งเดิมของบ้านเราเองนะคะ
อันนี้ปลาแห้งอยู่นะธรรมดา
อันนี้เป็นธรรมดา
แบบดั้งเดิม
ดั้งเดิมของบ้านเราค่อนข้างจะเผ็ดนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยทานเผ็ดก็เตือนไว้ว่ามันเผ็ดนะ
แต่ตอนนี้เออว่า
อ่ะ
เรากินกันบ่อยจนเราเริ่มชินละ
เอาเม็ดเดียวกัน
ใช่ คุณปู่ไปถ่ายหนังค่ะ คุณปู่มีหนังกับทางค่าทาง GDH นะคะ ไปถ่ายนู่นแถวแถวประจวบนู่นเลย
ยังไม่กินนะใส่ไว้ก่อนกินให้หมดปากก่อน
คุณปู่ต้องน้ำพริกอะไรคะน้องเอิร์ธน้ำพริกเผาค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ
อยู่ในตะกร้าเลยครับมีน้ำพริกเผาแบบ ธรรมดาดั้งเดิม original แล้วก็เป็นแบบปลาแห้ง
ปลาแห้งก็คือปลาช่อนทะเลนะคะ เอาไปย่างแล้วก็เอามาตำนะคะ
ใช่ ทั้งสองอย่างนี้ เผ็ดนะครับ
ไม่หวาน
ไม่หวานไม่ใส่น้ำมัน อันนึงใส่เนื้อสัตว์อันนึงไม่ใส่เนื้อสัตว์
อ่ะ
โอเค
ได้ อ่ะให้พี่ๆดูนี่ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ นี่ ตำมือแต่ทำไมของที่รักสีไม่ค่อยสดเลยอะ
ไหน
โทรศัพท์ เดี๋ยวดูก่อนนะ
มีฟิลเตอร์ป่ะ
ไม่ดูสิ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ กล้องของคุณพ่อฟิลเตอร์ไหม ไม่ฟิลเตอร์ เดี๋ยวหาฟิลเตอร์กัน สี <laughs> เดี๋ยวกันนะ
ส่วนใหญ่คนที่ไม่เคยสั่งก็จะสั่งลองไปหนึ่งกระปุกก่อน
ลองก่อนลองก่อน
แต่พอคนต้องก็จะคนละต้องคนละซ้ำ
ลองไหม
ใช่
ว่ามันหมดเร็ว
นี่นะคะ
อะไรลูกหมดแล้ว
เอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆขอบคุณที่สั่งค่ะดั้งเดิมหมดแล้วมีเติมไหมคะ
ไหนดูสิคะ โอ้
แม่คุณกลับสุพรรณด่วนกลับสุพรรณด่วนเอาไปตำด่วนอันนี้คนตำนะคะ ที่จริงมันเป็นผลิตภัณฑ์ของพ่อคุณแม่คุณนะคะ
ที่จริงแม่ ไม่แม่ซื้อครกซ่องลูกนะแต่ว่าพอบอกพอตามคนเดียว
พอตำคนเดียวนะทุกคนใจเย็นๆนะถ้าเกิดมันหมดแล้วก็
เออ
สามารถทักบ้านเขียวได้นะพี่ๆบ้านเขียวเดี๋ยวเปาปักหมุดให้นะคะ
น้ำเขียวก็
ตักแล้ว
เมื่อกี้มันหลุด
เข้าก็ใกล้แล้ว
อ่ะ
พอเข้ากันนั่ง
บ้านเขียวทักไปแอดที่นี่เลยนะพี่ๆ พวกเราก็ทำกันครั้งแรกนะคะอาจจะ สมกึกสมกักกันนิดนึงนะคะวันนี้ หลายๆคนแบบว่าอุ๊ย 1,100 คนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่ค้าเก่งจังเลย
มาช่วยเป้าขายน้ำพริกหน่อย
วันนี้แสนดีมาขายน้ำพริก20กระปุกค่ะมี20 กระปุก
กันนี้กด กันกดกันกดกระดิ่งกัน
ตอนนี้แบบดั้งเดิมหมดแล้วเหรอ
<laughs> น่าจะหมดแล้วมั้งในตะกร้านะคะพี่ๆเราก็ไม่รู้ว่าเช็คยังไงเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คหลังบ้านนะคะ
เดี๋ยวดูให้ แต่ว่า ยังมีอันปลาแห้งอยู่ ปลาแห้ง
ขอบคุณค่ะโอ้พี่
มี
ซื้อในตะกร้ากันใหญ่เลยเขาเรียกว่าอะไรกดสั่งเหรอ
อืม
พี่ๆกดสั่งกันใหญ่เลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
พริกเผา พริกเผาตำมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มแขนให้พ่อคุณแม่คุณนะคะเพิ่มแขนไปต่อแขน
รู้ตัวหรือเปล่าพ่อ เม็ดเดียว
เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะต่อแขนให้พ่อคุณมีสัก4แขนนะคะ
อุ้ยไม่ใช่ยกนี้ดิเม็ดเดียวหยิบไป
นี่ ก็สำหรับใครที่เป็นสายน้ำพริกนะคะมีปลายทางไหมไม่มีปลายทางนะขออนุญาตเพราะว่า เราคือมือใหม่ค่ะหนูมือใหม่แล้วมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดมันตีกลับอะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวมันไม่สดใหม่ค่ะ ก็เลยขอเป็นโอนแล้วก็ส่งเลยทีเดียวนะคะ เอ้าโป๊ะ <laughs>
โป๊ะโป๊ะ
ขอบคุณพี่ๆนะคะที่สั่งกันเข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยอุ้ย ขอบคุณค่ะอยากคุยกับสาวชุดส้ม
อ่า แซนดี้ทักทายพี่ๆก่อนสวัสดีค่ะพี่ๆ
ร้องเพลงสิ ร้องเพลงได้ไหม
อ่ะร้องเพลงหนึ่งเพลง ไม่เสียงเพราะนะ
<laughs> สูตรดั้งเดิมน่าจะหมดแล้วปะ
ส่วนดั้งเดิมใส่จะหมดทุกคน
หมดไหมหมดไหมเดี๋ยว
รออีก
รอ
ต้องกลับแม่ต้องกลับสุพรรณเพราะที่บ้านก็หมด
เอาเป็นปลาแห้งมาก่อนได้ไหม
ปลาแห้งก็อร่อยนะพี่ๆนะ
ปลาแห้งตอนนี้ก็ไอ้นี่กันเลยไง
อ่ะ
เนาะ
<laughs> เย่
เนาะปลาแห้งก็คู่ขี้กันมาเลยนะ
เย้ของหมดแล้ว
ปลาแห้งก็โซฮอตเหมือนกันนะ
เรามีนมกินแล้
เออ
ปลาแห้ง
วพวกเรามีนมกินแล้วขายของหมดแล้ว ใช่ไหม
เออใช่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 ค่ะ
เออใช่ใช่ ใช่
แสนดีจะมีนมกินแล้
เดี๋ยวให้พ่อคุณไปตำเพิ่มให้นะคะอาจจะ
ว
เดี๋ยว
มีน้อยนิดนึง
เดี๋ยวจะกลับสุพรรณเลย
เดี๋ยวกสุพรรณ <laughs> ว่าจะมาสัก 2-3 วัน
แต่ว่าก็ ถ้าอะไรนะปลาแห้งยังอยู่ก็สั่งปลาแห้งได้เลยเพราะว่ามันอันเดียวกันเพียงแต่ใส่ปลา
ใส่
ใส่ปลา
รสชาติคือเหมือนกันเลยนะพี่ๆแต่แค่เราเพิ่มเนื้อปลาไปเป็นปลาช่อนนะคะปลาช่อนทะเลนะคะเอาไปย่างหอมๆเลยแล้วก็เอามาตำนะ แซนดี้อร่อยไหมน้ำพริกแม่คุณอะ
น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหมคะ น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหม
อร่อยไหมอุ้ย ปากแห้งกินน้ำ
อร่อยไหมคะ
ขอบคุณพี่ๆนะคะที่
นี่
สั่งกันทางตะกร้าของพวกเรานะคะ หรือว่าใครที่สั่งทางนี้อาจจะไม่ทันใช่ไหม ติดต่อทางบ้านเขียวได้นะคะลองสอบถามทางบ้านเขียวเพราะว่า
บ้านเขียวน่าจะยังมีอยู่
จะมีพี่สะใภ้ คอยตอบนะคะ บ้านเขียวนี่เลยแอดบังออน1สีเหลืองๆที่หนูปักไว้ให้
บ้านเขียวจะเป็นสาขาแรกอันนี้เป็นสาขาสอง
ใช่ เพราะว่าบ้านเขียวอ่ะคือเขาส่งที่อยู่บ้านอยู่สุพรรณไงแล้วเขาก็มีของอยู่ที่นั่นแต่ถ้าเกิด ปักตะกร้าของพวกเราเนี่ยคือพ่อคุณแม่คุณก็ต้องเอาของมาให้เราที่กรุงเทพก่อนถึงจะปัก อย่างวันนี้พ่อคุณแม่คุณก็เอามาจากสุพรรณเลยสดใหม่นะคะ แล้วก็เอามาให้เราปักตะกร้ากันครั้งแรก ฝากร้านน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ
เออ
แกงอายเลย
สวัสดีตื่นมาก็คลิกคลิกบ่ายแล้วก็คลิกคลิก ตกเย็นก็คลิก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 กันทั้งวัน จะกินก็คลิกคลิก จะนอนก็คลิกคลิก <laughs> อิ่มแล้วก็คลิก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 กันทั้งวันรีวิวอะไรทะไลก็ปลื้มจังออเดอร์กันยังสั่งเลยคลิกคลิก
อ่ะกด
<laughs> อยากได้เผ็ดน้อยโอ้โหเผ็ดน้อยเหรอแต่ของเราอ่ะไม่หวานนะคะ
ไม่ ตักน้อยๆก็ไม่ค่อยเผ็ด
<laughs> แต่อยากบอกว่า
ถ้าตักเยอะก็เผ็ด
อันนี้
แต่อยากบอกว่าเผ็ดนะของแม่คุณเนี่ยเผ็ดเลยแหละ
ทั้งหนึ่งบทเพลงนี่
ต้องลองกันต้องลอง อย่าลืมอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยนะคะ
<laughs> อืม อืมที่ร้องก็มีเหตุผล ลิ้นน่ะไม่ต้องหรอก
<laughs> เออไม่เราฆ่าเชื้อกันทุกวันนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออไม่ต้องเอาลิ้นออกมาจากมาทา
ลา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  ที่เสียงคูณขิดนี่คือฟันนะ ฟันเฉาะไม้อยู่ตอนนี้
<laughs> แสนดีแสนดี
ไม่เลียแล้วพ่อไม่ให้แล้วพ่อไม่ให้แล้วเลีย
<laughs> เลียด้วยเลีย กินข้าวน้ำพริกสิจ้า
เปลี่ยนเสียงไหม
เปลี่ยนเสียงเป็นเสียง
ฮัลโหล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  ฮัลโหล
อุ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> โอ้ยเลีย
โอ้โหเลียยันด้ามเลยเหรอ
โอ้โหไม่ได้หรอก แบบดั้งเดิมคือรสแบบดั้งเดิมกับแบบปลาแห้งนะคะรสชาติไม่ต่างกันเลยค่ะรสชาติเหมือนกันแต่แค่เราเพิ่มเนื้อปลาไปแค่นั้นเอง
มันจะหอม
ถ้าเกิดใช่จะหอมหอมเนื้อปลาย่างนะคะ ถ้าเกิดเป็นรสดั้งเดิมเนี่ยก็คือไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยค่ะเป็นน้ำพริกเปล่าๆเลย
อันนี้ปกติ
อืม ฝากด้วยนะคะน้ำพริกอร่อยไหมคะน้ำพริกอร่อย
น้ำพริกอร่อยไหม โอเค เยี่ยมดีมาก
ขอบคุณค่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้วเผ็ดมากไหมเผ็ดค่ะพี่
เก่งมาก พ่อเก็บแล้วนะพ่อเก็บแล้ว
แต่เผ็ดแบบ หนัวนะเผ็ดอร่อย
เผ็ดแบบนัวเผ็ดแบบนัวต้องคือเผ็ดแล้วเจริญอาหารค่ะ
ไม่
เดี๋ยวพ่อฆ่า
พี่บอก
ได้เผ็ดโดใช่ไหมเน
เชื้อให้นะ
<laughs> ใช่
อะไม่ได้เผ็ดโดนะ
เผ็ดแบบนัวๆเลยเจริญอาหาร
แต่พ่อฆ่าเชื้อให้นะ ขอกินข้าวเสร็จ
ต้องลองค่ะต้องลองโอนเงินไม่ได้ทำไมโอนเงินไม่ได้นะ หรือว่าทำไมโอนเงินไม่ได้คะ
ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
อ๋อไม่ได้มีปลายทางไหมไม่มีปลายทางค่ะพี่มีแต่โอนเลยนะคะ น้ำพริกเผาอร่อยมากขอบคุณค่ะ
อ่าคนเคยกิน
ไหนในที่นี้มีใครเคยได้ชิมบ้าง
อะไรลูก
รีวิวให้แสนดีหน่อยค่ะรีวิวให้แม่ค้าหน่อยค่ะเผ็ดไม่หวานเนี่ยค่ะเผ็ดไม่หวาน
ใช่ไม่หวาน
เพราะว่าบ้านเราไม่ติดหวานนะคะ เนี่ยฮะ เผ็ดไม่หวาน กล้องที่รักซีดมา
เนาะ
เดี๋ยวเพิ่มสีสิ หาสีตรงไหนวะ
อะไรคะ
เอฟเฟก
เขาเรียกไม่เหมือนกันหรอ
นั่นน่ะสิกล้องไม่เหมือนกันกล้องที่รักซีด
จ๋าจ๋า
สั่งที่ไหนคะปักตะกร้าแล้วค่ะพี่ๆค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้หมดหรือยังนะ เช็คยังไงวะ เช็คยังไงเช็คยังไง
หืม
โอเค เราจะรู้ได้ไงว่ามันหมดแล้วอะโซเอาแล้วอู้ สูตรดั้งเดิมโซเอาแล้วนะคะ
ไหนดูไงขอดูหน่อย
เนี่ยมันเขียนว่าโซเอา นี่
อืม
แล้วก็
ทีนี้ก็เหลือ
เหลือปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้งก็อร่อยนะคะ
อันนี้ ปลาแห้งปลาแห้งสูสีเลยนะมาสูสีเลยบางครั้งก็หมดก่อน
อืม
น้ำพริกเผา
เราจะรู้ได้ไงว่าอันนั้นเหลือ
ของแม่คุณนี่ก็ ลูกค้าประจำก็เยอะเลยนะคะ <laughs> เมื่อไหร่น้องที่ว่านจะโตเท่าแสนดีเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งโตอย่าเพิ่งรีบโต กำลังแบบน่ารัก
เหลืออีกเก้าใช่ไหม
นะคะ อ่ะเหลืออีก9ค่ะพี่ๆค่ะ confirm ดั้งเดิมอีกเสียงนี่ เดี๋ยวมาใส่ดั้งเดิมให้แต่ว่าอยากบอกว่าใส่เนื้อปลาช่อนทะเลแบบย่างไปอ่ะคือมันหอมนะมันหอมยิ่งขึ้นเลยนะคะ
อืม
สำหรับใครที่แบบว่าอยากกินแบบได้กลิ่นความปลาย่างอ่ะโอ้ ต้อง สูตรปลาแห้งนะคะ
มันหมุนมันหมุน อะไรคะ
คนชุมพรเรียกยายว่าแม่คุณเหมือนกัน
อ๋อ แม่คุณเรียกแม่คุณสิคะ
นี่แสนดีแสนดียังไม่ได้นอนตั้งแต่บ่ายเลยนะคะพี่
โอ้ย ง่วงยังล่ะ
ฮะ ง่วงแล้วแหละ
แซนดี้
ง่วงแล้วแต่เดี๋ยวเราจะลากจนให้ถึงที่สุด
ดูตาดูตา <laughs> วันนี้พี่เลี้ยงไม่อยู่ด้วยพี่เลี้ยงกลับชลบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะออเดอร์มาแล้ว อ่ะป้อนหนูหน่อยได้ไหม